สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็สับปะรดมาส่งแล้วนะครับผม นี่นะครับผม สับปะรดมาส่งแล้วนะครับผม ก็ได้เยอะเลยนะครับผม หนึ่งล็อกนะครับผม 3,500 คะแนนนะครับผม ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่พิศมัยมากๆ เลยนะครับผม ที่เมตตานะครับผม โอนคะแนนนะครับผม เข้ามาให้ซื้อต้นสับปะรดนะครับผม ให้คุณยายกับน้องนะครับผม ได้ทานกันนะครับผม กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆ เลยนะครับ ก็มาส่งแล้วนะครับผม ก็กินกันได้หลายวันเลยนะครับผม นี่หนึ่งกองนะครับผม สับปะรดสวยๆ เลยนะครับผม วันนี้ก็อากาศเย็นนะครับผม ลมเย็นนะครับผม นี่ วันนี้ก็ลมเย็นมากๆ เลยนะครับผม ลมเย็นนะครับผม นี่ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับผม ดูข้าวนะครับผม สวยมากนะครับผม ดู พี่บุญมีกับคุณยายนะครับผม ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆ เลยนะครับ ที่เมตตานะครับผม เป็นต้นสับปะรดนะครับผม ให้คุณยายกับน้องได้ทานนะครับผม โยนให้คุณยายกินก่อนนะครับ ดูคุณยายท้องป่องเลยนะครับผม นี่ ครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่พิศมัยมากๆ เลยนะครับผม ก็ขอให้คุณแม่และครอบครัวนะครับผม มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ไม่เจ็บไม่จนนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับ